พี่น้องได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสียงอะไร อันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน อ่า เผลอไม่ได้ชนะจะเข้าสวนตลอด เข้ามาทีไรนี่ก็แหลกลานกันทุกที อืมอืมตัวเลย อ้วนเนี่ย ตัวใหญ่มาก ดูฮะ ชอบเหลือเกินขึ้นมาหากินข้างบนเนี่ย ตัวยังกับพวก เอมังกรโคโมโดฮะนะ ไปไปไปลงไปกินข้างล่างกันไป หากินข้างล่างก็ปลาเยอะอยู่แล้ว ชอบจริงๆฮะ ชอบขึ้นมาข้างบนเนี่ย ไปละไปละนะลงน้ำไปละ